สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทยนำแฟนมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันพุธที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มวยไทยพลังใหม่นะครับแข่งขันกันที่เวทีมวยราชดำเนินเริ่มแข่งขันกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาและก็จะถ่ายทอดสดให้แฟนหมดมวยทั่วประเทศได้ลุ้นได้ชมได้เชียร์กันทางช่อง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ ในเวลา สิบแปดนาฬิกาเช่นกันนะครับแฟนมวยท่านใดเข้ามารับชมรับฟังการวิเคราะห์วิจารณ์ของช่องทีเด็ดมวยไทยรบกวนกดไลค์กดและก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณล่วงหน้าครับ ไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดศึกมวยไทยพลังใหม่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์เป็นการเจอกันระหว่างเม็กซิกันวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ เจอกับณรงค์ฤทธิ์สพรชัย เม็กซิกันนักมวยจากสงขลาซ้อมที่ค่ายมวยวันของโอมแถวอ่อนนุชนะครับอายุ สิบหก สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นมวยรูปร่างโครงสร้างดีประเภทจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องตั้งรับจับทางดีนะครับดักสัตว์แข้งต่อยหมัดรุนแรงมีหมัดมีศอกเสริมแต่กระดูกมวยยังไม่เท่าไหร่เสียดสีไปแล้วมียุบมีแผ่วล่าสุดชนะคะแนนคุณเดชสองวังเสือเอาไว้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ในศึกมวยไทยพันธมิตรต่อย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์แล้วก็แพ้น็อกยกสี่อัครเดชกวยบางคอแหลมในศึกเจ้ามวยไทย วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด ต่อย หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ส่วนคู่ชกณรงค์ฤทธิ์สพรชัย นักมวยบุรีรัมย์ซ้อมฮอนเนอร์มวยไทยอายุ ยี่สิบเอ็ด สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รูปร่างโครงสร้างดีเช่นกันเป็นมวยบู๊นะครับเปิดเกมเดินสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงวงในปั้มตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงหมัดศอกอันตรายลุ้นนับลุ้นน็อกได้ล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับณรงค์ฤทธิ์ลูกกรมหลวงในศึกเจ้ามวยไทย เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ต่อย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์แล้วก็ชนะน็อกยกสี่เชิดชัยเล็กเมืองเพชรแล้วก็ชนะคะแนนชนะน็อกยกสามเหล็กเพชรเพชรบ่อทองในศึกจิตเมืองนนท์ต่อย หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์สำหรับคู่นี้นะครับเม็กซิกันหลักเหลี่ยมฝีมือดีแต่ณรงค์ฤทธิ์ได้เปรียบความเก๋ากระดูกประสบการณ์แล้วก็ได้เปรียบเวทนะครับเม็กซิกันนี่มันต่อยประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ส่วนณรงค์ฤทธิ์ต่อย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ปกติผู้ชนะของคู่นี้มองว่าน่าจะเป็นณรงค์ฤทธิ์สพรชัยครับ คู่สองพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์เจริญพรใต้คูบอลเจอกันกับทางด้านของตำนานไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม เจริญพรนะครับนักมวยกรุงเทพซ้อมที่ ที ดี เค มวยไทยอายุ ยี่สิบเจ็ด สูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เป็นมวยเก๋าเก็บกระดูกประสบการณ์สูงต่อยมานานนะครับประเภทจังหวะฝีมือเตะต่อย คล่องแคล่วอาวุธหนักแรงเตะขาต่อยหมัดเจาะยางรุนแรงลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับเหลี่ยมตัวดีล่าสุดแพ้น็อกยกสองโกโก้มอรัตนบดินทร์ในศึกวัน แล้วก็ชนะน็อกยกสองยกสองฟ้าจรัสสเดชพันธ์ในศึกวันต่อร้อยสิบเจ็ดปอนด์ส่วนคู่ชกครับตำนานไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม นักมวยจากบึงกาฬซ้อมที่ พี เค อายุ ยี่สิบห้า สูง หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นมวยเก๋าเก็บกระดูกประสบการณ์สูง พื้นเพเป็นมวยเข่าหลังๆออกแนวฝีมือนะครับสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรง วงในปั้มตีดี ล่าสุดชนะน้องยกสี่คุณพลเอิร์ธสอสมหมายในศึกมวยไทยพลังใหม่แล้วก็แพ้คะแนนเควินมาติเนสในศึกมวยไทยพันธมิตรคู่นี้นะครับผู้ชนะมองไปที่เจริญพรใต้คูบอลนะครับอาวุธหนักแรงเก๋าเกมกระดูกดีจะชนะตำนานไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมไปได้ครับ และก่อนจะไปว่ากันที่คู่สามฝากสปอนเซอร์ใจดีผู้สนับสนุนหลักของทางช่องก่อนมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ ครบเครื่องเรื่องมวยมีทุกอย่าง นะครับเป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติมวยพักยกราคาสนามเปิดในเวทีนะครับบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยต้องมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดสนใจอยากเป็นสมาชิกก็แอดไลน์ไปที่ แอท พี วาย หนึ่งหนึ่งแปด แอท พี วาย หนึ่งหนึ่งแปด มีแอดนำหน้าด้วยมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ คฤหาสน์ชห้าพยัคฆ์เจอกันกับขุนไกลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมหรือว่าขุนไกลสิทธิพนันเชิงเป็นคู่รองน้องคู่เอกคฤหาสน์ดาวรุ่งจากบุรีรัมย์อายุแค่สิบหก สูง ร้อยเจ็ดสิบซ้อมที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับเดินได้ถอยเป็นตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยวงในล็อกลัดตีเหนียว แล้วก็มีลูกถีบที่เด็ดนะครับถีบแรงฉลาดเหลี่ยมเชิงดีล่าสุดชนะน้องยกสามจอมใจนักสู้ยิมในศึกมวยไทยพลังใหม่สิบสามสิงหาหกแปด ร้อยยี่สิบหกปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนชาติพยัคฆ์ลันนาวอเตอร์ไซด์ในศึกมวยไทยพลังใหม่ส่วนขุนไกลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนักมวยสารคาม ซ้อมค่ายพีเคอายุยี่สิบเจ็ดสูงร้อยหกสิบห้าเป็นมวยเข่านะครับเดินขวาคอล็อกลัดเด้งตีเหนียวนะครับสู้ดี มีฮึดตลอดล่าสุดชนะคะแนนพายแก้วสอบุญมิลิตในศึกมวยไทยพลังใหม่แล้วก็แพ้คะแนนเกียรติศักดิ์พยัคฆธรในศึกเจ้ามวยไทย สำหรับคู่นี้นะครับผู้ชนะผมมองไปที่ทางด้านของ ขุนไกลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมจะชนะคฤหาสน์ชห้าพยัคฆ์ครับ คู่เอกสัปดาห์นี้เป็นการเจอกันระหว่าง พายพยัคฆ์สอสมหมายกับบุญชูสอบุญมิลิตพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์พายพยัคฆ์นักมวยนครศรีธรรมราชอายุยี่สิบสองสูงร้อยแปดสิบสองเพชรสี่หมื่นเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทมวยเข่าอาชีพเปิดเกมเดินเตะซ้ายต่อยซ้ายวงในขวางหน้าแทงนะครับล็อกลัดเด้งตีดีมีฮึดตลอด ล่าสุดแพ้คะแนนบุญชูสอบุญมิลิตในศึกมวยไทยพลังใหม่แล้วก็แพ้คะแนนตวงทรัพย์สอสระชีพในศึกมวยไทยพลังใหม่ คู่ชกครับคู่ปรับเก่าบุญชูสอบุญมิลิตมวยสุราษฎร์ซ้อมสอบุญมิลิตอายุยี่สิบเอ็ดสูงร้อยเจ็ดสิบห้า รุ่นน้องสูงยาวใหญ่ประเภทบูดูดันขยันออกอาวุธเหมือนกันนะครับเดินสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงวงในขวางหน้าแทงปั้มตีดีหมัดคมศอกคมหัวจิตหัวใจเกินร้อยเคยชนะมาล่าสุดแพ้คะแนน ล่าสุดชนะคะแนนพายพยัคฆ์สอสมหมายมวยไทยพลังใหม่ชนะนกยกสองสู้ศึกทีซีมวยไทยมวยศึกมวยไทยพลังใหม่ ผู้ชนะของคู่นี้นะครับมุมมองผมคาดว่าจะเป็นทางด้าน บุญชูสอบุญมิลิตหน้าเสือแข็งสภาพแวดล้อมดีหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับจะย้ำแค้นชนะรุ่นพี่พายพยัคฆ์สอสมหมายครับ แล้วก็ สองตัวชอบศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับ ชอบไปที่ณรงค์ฤทธิ์สอพรชัยคู่แรกนะครับตัวแรกแล้วก็ตัวสองเจริญพรใต้คูบอลขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีครับ